สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ป่าถั่วนะครับ เป็น ป่าถั่วพ่อตาผมนะครับ เป็นถั่วฝักยาวนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆดูนะครับว่าเขามีวิธีการปลูก แบบไหนแล้วใช้อุปกรณ์อะไรบ้างครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมนะครับ รบกวนกด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ โอเค พร้อมแล้วเราไปดูกันเลยครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้เพื่อนๆฟังง่าย ๆนะครับ เริ่มจาก นี่ครับ ระบบน้ำที่เห็นอยู่เนี่ยครับ ใช้เป็นระบบน้ำพุ่งนะครับ ก็จะเป็นสายยาง1นิ้วนะครับ แล้วก็มี รูนะครับ ระยะห่าง เวลาเปิดก็น้ำก็จะออก สองฝั่งนะครับ โอเค นี่ก็จะเป็นหลักประมาณว่าเป็นหลักไม้ไผ่นะครับ ระยะการ ฝังก็ประมาณ 1.50 เมตรนะครับ แล้วก็จะเป็นตะข่ายนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ จะเป็น ตะข่ายเอ็นนะครับ ให้เขาเลื้อยขึ้นไป อันนี้น่าจะเป็น อายุเขาน่าจะประมาณ40กว่าวันนะครับ ก็จะสังเกตได้ว่าเขาจะออกรุ่น มีถั่วรุ่นแรกๆออกมาแล้วนะครับ นี่ เขาจะเลื้อยไปเรื่อยๆครับ นะครับ ทีนี้เรามาดูดอกของเขานะครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นดอกถั่วฝักยาวนะครับ พอเขาเป็นดอกแบบนี้นะครับ พอเขาผสมเกสรเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ ดอกเล็กๆของเขา นี่ครับ ฝักเล็กๆเขาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ส่วนเกสรนี้ก็จะร่วงไป นี่ จะออกมาเริ่มยาวประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นช่อใหม่ เขาจะออกไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราดูแลเขา ว่าน้ำได้อาหารได้ แล้วก็ดูแลเรื่องแมลงเรื่องหนอนได้นะครับ เขาจะดกมากๆเลยครับ ตอนที่ผมกลับมาอยู่บ้านใหม่ๆเนี่ยครับ บอกเลยว่านี่นะครับ อาชีพแรกของผม ปลูกถั่วฝักยาวขายดีมากครับเพื่อน เหนื่อยครับ แต่ว่าสนุกแล้วก็ได้เงินเยอะด้วยครับ นี่ก็จะเป็นรุ่นแรกๆนะครับ ถั่วฝักยาวมันจะมีหลายสายพันธุ์นะครับ ที่เห็นนี่ก็จะเป็น เขาเรียก ถั่วเนื้อนะครับ มันจะเป็น มันอยู่ที่ตลาดนะครับ ว่า ตลาดที่เราจะส่งให้ลูกค้าเนี่ย เขา ขายพันธุ์ไหนอยู่ บางตลาดก็ ขายพันธุ์ เรียกว่าพันธุ์กระดูกเงี้ยครับ บางตลาดก็ขายพันธุ์เนื้อ นะครับ ก็ดกพอสมควรเลยครับ การทำงานนะครับก็ <coughs> นะครับเพื่อนๆ ก็จะมีเถาเลื้อยออกมาเงี้ยครับ เราก็ต้องคอย ช่วยเขา ให้เขาเข้าไปอยู่ที่ตะข่ายนะครับ งั้นเขาจะเลื้อยลงมาที่พื้นนะครับ ต้องคอยสังเกต แบบนี้ครับเราจะไม่เกะกะทางเดินด้วยครับ นี่ครับ ดอกเขาจะเป็นสีม่วงๆแบบตอนนี้ ถือว่าดกมากๆครับ แปลงนี้2กระป๋องนะครับ มันจะเป็น สอนแดงลำน้ำชีนะครับ เป็นถั่วพันเนื้อนะครับ นี่ครับ การ นี่ที่เพื่อนๆเห็นก็จะเป็น กาวดักแมลงนะครับ นี่ครับ ถ้าเราไม่ใช้ตรงนี้ช่วยนะครับ ผลผลิตเราก็จะ เสียหาย ก็นี่ครับ กาวดักแมลง ช่วยในการลดแมลงในสวนนะครับ ที่จะมาทำลายพวกดอกพวก ใบต่างๆนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นผึ้งนะครับ เพื่อนๆก็เนี่ยครับ เขาจะผสมเกสรให้เรา อันนี้เป็นแมลงดี <laughs> ก็เป็นพืชที่ น่าสนใจครับ ขายง่าย สามารถส่งตลาดได้ แล้วก็สามารถขาย คือพวกตกเกรดนะครับ เราก็สามารถขาย ให้กับ เกษตรเขาเรียกว่า ขายเองได้ครับ ตามชุมชนของเราครับ ในหมู่บ้านอะไรพวกนี้ครับ ส่วนที่สวยๆเราก็คัดส่งตลาดได้ครับ ถือว่าเยอะมากครับ นี่ครับ นี่ก็จะเป็น แผ่นฟิวเจอร์บอร์ดที่ทากาวไว้ดักแมลงนะครับ ก็ได้ผลดีพอสมควรครับ นี่ครับเพื่อนๆ สังเกตว่าจะมีแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดดักแมลงเกือบทุกแถวเลยนะครับ นี่ครับ เพื่อนๆ ถั่วน่าจะเป็นรุ่นแรกนะครับ นี่จะเป็นพันธุ์เนื้อนะครับ จะไม่ค่อยยาวมากครับ นี่ครับ ที่มองด้วยสายตาก็น่าจะประมาณ 60 กิโลนะครับ 60-70 ได้ครับ เป็นยังไงครับเพื่อนๆ ดูคลิปจบแล้วนะครับ ก็ถั่วไม่ใช่เรื่องยากนะครับ ในการปลูก ถ้าเรามีใจในการรักเกษตร ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีข้อสงสัย ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ ฝากไว้นะครับเพื่อนๆก็ในการปลูก ไม่ว่าเราจะปลูกอะไรนะครับ เราควรที่จะมีความรู้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องที่เราจะปลูกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพืชตัวไหนก็แล้วแต่ และที่สำคัญนะครับ การตลาด เราจะขายให้ใครนะครับ เราต้องวางแผนนิดนึง ค่อยๆทำไปจากทีละน้อย แล้วก็ค่อยๆขยายออกไปนะครับ เริ่มจากตลาดใกล้ๆบ้าน เริ่มจากคนในหมู่บ้านชุมชนของเรา แล้วก็มองไปที่ตลาดที่อยู่ใกล้ๆละแวกบ้านของเราก่อนนะครับ ก็เริ่มจากทีละน้อยนะครับ ฝากไว้ อันนี้ด้านหลังนี้คือ ที่เขาปลูกเยอะขนาดนี้คือเขามีตลาดรองรับแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆดูเป็นแนวทางนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ โอเค เราเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ